ดื้อแล้วก็แบบแต่พอวันที่ท่านเสียหนูดันกลับไปไม่ทันลูกใช่ป่ะอยากจะบอกอะไรท่าน
แอน หนูอยู่กับคุณยาย
พูดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
คุณยาย
ก็เลยแบบมองย้อนกลับไปเนี่ยมีแต่ ร้องไห้ตลอดคิดถึงตลอดแต่ว่าไม่รู้ทำยังไงแต่แบบอยากให้คืนกลับมาเหมือนเดิมก็แบบรู้ว่าตัวเองผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมลูกตอนนี้ก็พูดอะไรไม่ได้แล้วพูดได้แต่ในใจว่าแบบ ขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้ว่าแบบคนที่รักหนูคือคุณยายแบบรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็รักคุณยายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพูดได้
เมื่อแต่ละคนเข้าใจในเนื้อหาของเพลงกันแล้วแปดนักล่าฝันก็มานั่งล้อมวงเพื่อเล่าเรื่องราวที่ตัวเองเข้าใจ เพื่อนก็ไม่ได้ฟังกันอย่างเดียวนะครับต่างก็มีการคอมเมนต์และแนะนำเพิ่มเติมในส่วนที่ขาด เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้น
เนื้อหานี่คือเขาพูดถึงผู้หญิงอีกคนนึงว่าอย่าโทรมาใช่ไหมอ๋อไม่มีไม่ตายไม่ต้องโทรมา
แบบถ้าไม่มีใครตายไม่ต้องโทรมาหาแฟนฉันอะไรทุกคนคิดแบบนี้ป่ะ
อันนี้คือ
มันจะช่วยส่ง
เพลงรักเธอทั้งหมดของหัวใจเพลงนี้พี่แม็กว่ามันเหมือนมันแทนความรู้สึกของทุกคนที่แบบ เคยมีคนอยู่ข้างๆกายที่ดีกับเรามากๆแต่คือเราก็รักเขาแหละแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ให้แบบไม่ได้แสดงออก หรือว่าไม่ได้แบบให้ความสำคัญกับเขาจนวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไปแล้วอาจจะไม่อยู่
จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นอารมณ์มีความสุขก็ได้ไม่ต้องถึงกับตายก็ได้
รอแต่พี่แม็กกลับมองว่ามันเป็นความรักที่รักมากแหละแต่แบบมันมีความเสียดายอยู่ข้างในอะไรเงี้ยแบบ
สมมติพอพี่มาถึงที่แล้วใช่ไหมคะสไลด์แล้วเนี่ยอยากให้พี่ทุกคนหันหลังอ่ะหันหลังใช่ป่ะเพื่อจะได้หันมาแบบเปิดตัวอย่างเงี้ย
กุญแจซอนลบภาพเด็กอนุบาลสวมบทแดนซ์เทรนเนอร์ให้กับ3หนุ่ม กุญแจซอนไม่ใช่เด็กอนุบาลต่อไปแล้วนะครับวันนี้เธอสวมวิญญาณเป็นแดนซ์เทรนเนอร์ train ให้กับอ็อฟแม็กและทีครับ
ไม่ต้องรับสายเธอไม่เหงา
โอ้ยเจ๋งอ่ะซอน ไปเป็นครูสอนเต้นดีกว่า
ช่วงเวลาแบบนี้นักล่าฝันแต่ละคนต่างช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีครับกุญแจซอนหนึ่งในสาวน้อยแก๊ง 18 Darling นะครับก็สวมบทบาทเป็นแดนซ์เทรนเนอร์มาออกท่าเต้นให้กับหนุ่มๆในเพลงแค่คนโทรผิด พี่ๆเชื่อฟังเป็นอย่างดีเลยล่ะครับฝึก blocking และซ้อมท่าเต้นตามคุณครูจำเป็นกันยกใหญ่
ตึ๊ด ถ้าทางมันจะสวยมันเก็บจังหวะไง
ใช่
แต่อย่าลืมว่าเวทีมันใหญ่นะแล้วคือถ้าเราอยู่กลุ่มเดียวกัน
คือเขาไม่ปล่อยให้อยู่กระจุกอย่างนี้แน่ๆเลย
นี่ถือว่ากระจุกเล็กแล้วนะ
เดี๋ยวให้คุณครูดูให้อีกทีนึงแต่
ไล่เวอร์จินเราก็ยังอยู่ด้วยกันเลย
เพราะหนูว่าเก็บจังหวะมันจะดู
ลองดู เดี๋ยวลองดู
เจ๋งอ่ะสุดยอด สุดยอดอ่ะโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เห็นภาพเหล่านี้แล้วอดปลื้มใจไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับน้องๆรักกันช่วยกันอย่างดีเลยทีเดียวนะครับซานิและแม็กถือว่าเป็นผู้นำที่ดีนะครับทุกอย่างทำด้วยความตั้งใจและจริงใจ แต่มันดันเกิดเรื่องนี้ขึ้นคุณผู้ชมครับ มีเรื่องกันนะครับแต่ไม่ใช่คู่เอกคู่เดิมระหว่างนุกนิกกับนิวตี้ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น กับซานิและอ็อฟคุณผู้ชมช่วง
อยากให้เป็นอย่างนี้จริง
ไม่เพราะบางครั้งมันก็ไม่เกี่ยวกับ
เราบอกคุณแล้วอ่ะ
ไม่เพราะบางครั้ง
บอกนี้แล้วใช่ไหม
เฮ้ย
เป็นธรรมดาคุณผู้ชมครับในการทำงานเป็นกลุ่มนะฮะมันก็ต้องมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง บ้าน AF6 เกิดเรื่องเครียดขึ้นอีกแล้วล่ะครับผมเนื่องจากการไม่ลงรอยกันไปชมครับว่าความผิดอยู่ที่ใครฮะ
มันต้องเริ่มรู้แล้วว่าเดี๋ยวอีกเหลืออีกกี่วันอ่ะหนูจะ
ใช่เราต้องเฉลี่ยว่า
ประโยคนี้อีกกี่
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเจ็บคอเผื่ออะไรด้วยป่ะลูก ถ้าไหวถ้าโอเคก็เอา
นี่ก็ได้
ถือว่า จำนวนสิ่งที่ดีกว่าในเพลงทั้งหมดอะเปอร์เซ็นต์อันไหนดีกว่ากันนะครับ
ไอ้สูงอะหนูพัฒนาได้กับไอ้ต่ำ
ถ้าต่ำไม่กี่ตัว
เพราะว่าหนูคุมต่ำยากกว่าสูง
บางครั้งการทะเลาะกันเป็นสิ่งที่ดีนะถ้ามันทำถูกเวลาคือตอนประชุมหรือตอนอะไรครูเก๋อยากให้มีการทะเลาะกันเพราะว่ามนุษย์เราต้องมีความคิดที่ไม่เหมือนกันไม่งั้นเราก็คงจะเหมือนกันไปทั้งโลกความแตกต่างนี่แหละคือเสน่ห์ของมนุษย์ เพราะฉะนั้นครูเก๋อยากให้มีบ้างที่ถกเถียงในเรื่องของความคิด
หลายคนก็หลายความคิดเห็นไม่ว่าใครก็อยากเสนอความคิดของตัวเองออกมานะครับการถกเถียงในเรื่องงานก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอย่างที่คุณครูเก๋บอกครับแต่ดูเหมือนว่าการถกเถียงของเหล่านักล่าฝันในวันนี้จะออกอาการรุนแรงไปสักนิดหนึ่งเห็นพูดคุยกันอยู่ดีๆก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ได้ข่าวว่า นิวตี้ ไม่อยากได้ท่อนเพลง แล้วทำไมพี่ไม่รู้ตัวเอง
ก็ไม่อยากบอก
แต่งานมันไม่บอกไม่ได้ไง คืองานเนี่ย วีคเนี้ยครูไม่มาใช่ไหม แล้วเวลาพี่ถามว่าใครอยากได้ท่อนไหน ใครร้องได้ หรือร้องไม่ได้ นั่นคือพี่ถามจริงๆ ถ้าไม่พูด ก็คือ เน่า
ชนวนของเรื่องเริ่มจากการที่สาวๆกำลังถกเถียงกันเรื่องแบ่งท่อนร้องเพลงโจทย์ซานิก็ออกอาการไม่พอใจนิวตี้พูดเสียงดุดังจนนิวตี้และแอนร้องไห้เพราะตกใจกลัวครับ
ที่พี่ออกไปยืนข้างนอกคือพี่ก็ยืนคิดมานานแล้วว่าถ้าพี่ไม่พูดเนี่ยมันก็จะมีแต่ปัญหาใช่ไหม แล้วก็จะไม่มีใครพูดอะไรเลย นอนกันเงียบๆพี่ไม่ได้พูดถึงว่าอายุแค่นี้แล้วแบบพูดไม่ได้พูดได้ แต่ไม่พูด แล้วก็ไปพูดกับคนอื่น ซึ่งแบบ สรุปก็ไม่ได้ตัดสินใจงานกัน
คือเป็นงานกลุ่มมันต้องรีบคุยกันนะครับว่ามันทำงานกันเยอะไม่งั้นมันเสียเวลา
ทำไมนิวตี้ไม่บอกเขาว่าไม่บอกพี่
ไม่รู้บอกทำไมก็ บ่นเฉยๆแหละแต่
หนุ่มอ็อฟเองเห็นท่าทางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแม้ในใจก็แอบไม่พอใจอยู่ลึกๆแต่ก็อยากจะคลี่คลายสถานการณ์ที่ดูตึงเครียดให้ดีขึ้นแต่แล้วความหวังดีกลับถูกตอกกลับมาด้วยเสียงตวาดของซานิครับ
แต่บทเราก็ต้องบอกใช่ป่ะงานมันเป็นงานอะ
นี่ไม่ต้องเครียดได้ป่ะ
อ็อฟอย่ายุ่งได้ป่ะสักเรื่องหนึ่ง
ไม่เป็นไรนิวก็ลองได้
ถ้าลองได้ก็ต้องไม่มีคำพูดกับพี่แอน ใช่ปะ
แต่ไม่ใช่ว่าพี่แอนไปพูดกับเจนนี่แล้วไม่ได้ให้หนูโดนดุนะลูก
แอนก็ไม่เกี่ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องเครียดหรอกจริง
ไม่ใช่อ็อฟมันไม่เกี่ยวกับอ็อฟมันไม่เกี่ยวกับอ็อฟเลยเรื่องเนี้ย
ร้องกันเลยเขาร้องได้โอเคปะ
ถ้าร้องไม่ได้ก็พูดดิ
ก็ร้องได้แล้วไง
แล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับอ็อฟด้วยนะอ็อฟก็ไม่ต้องยุ่งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องมีใครมายุ่ง
วันนี้วันเกิดนุ้งนิกนะเว้ย
แล้วยังไงอะ ไม่แล้วน้องไม่พูดแล้วเนี่ย week นี้ครูไม่มาใช่ปะ
ไม่ได้แอนไม่ผิดแอน
เหตุการณ์ยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะครับซานิและอ็อฟต่างไม่ยอมกันออกไปเถียงกันต่อในห้องโถงหนุ่มอ็อฟหนีไปสงบสติอารมณ์ที่ชั้นลอยโดยมีแม็คพยายามที่จะไปคลี่คลายสถานการณ์ของทั้งคู่ครับ
อีกอย่างหนึ่งอ็อฟเวลาเขาคุยกับน้องอะอ็อฟก็ไม่ต้องเข้ามายุ่งก็ได้
เพราะบางครั้งมันเป็นอย่างนี้จริง
ไม่เพราะบางครั้งมันก็ไม่เกี่ยวกับอ็อฟ
บอกคุณแล้วอะ
ไม่เพราะบางครั้ง
บอกนี้แล้วใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องมาคุยกันเลย
ใจเย็นใจเย็น
แล้วทำไมอ่ะขอโทษนะ
ไปเลย ไม่ต้องเรียกกินข้าวนะ
อ็อฟอ็อฟ พอก่อนพอ
ไม่เอา
ไม่ไหวแล้วเราจะทะเลาะอะไรกันพูดกันดีๆก็ได้
อยู่กับเจ้อยู่กับเจ้
อ็อฟลงมาดิ
เจ๊ใจเย็น
ไม่มันเหวี่ยงใส่ก่อนมันมีปัญหาเลยหรือเปล่าอ็อฟลงมาดิ
เอางี้เดี๋ยวแม็คไปคุยกับอ็อฟดีๆให้ก่อนนะ
ไม่ต้องมันออกมาแล้ว ลงมาดิ
ไม่เอา
ปัญหาเยอะ
เจ๊ใจเย็น
ผู้ชายก็ผู้ชายดินี่ผู้หญิงอะ บอกแล้วคุยตั้งนานแล้วว่าจะไม่ก้าวก่ายงานกันถูกปะ
แต่ดูไปดูมาผมว่าเรื่องนี้มีบางอย่างผิดปกติซะแล้วล่ะครับ ก็แม่ทะเลาะกันอยู่ดีๆนะครับ ซานิดันแอบหลุดยิ้มออกมา ที่แท้แต่ละคนก็แอบวางแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ 19 ปีของสาวนุกนิกนั่นเอง ร้ายกันจริงๆนะครับ งานนี้เหล่านักล่าฝันเตรียมปรึกษากันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อาศัยจังหวะที่นุกนิกเข้าไปพบคุณครูใหญ่ ตลอดทั้งวันก็มีการนัดแนะให้คิวกันแบบมืออาชีพเลยล่ะครับ
เขาไม่คือเราอะเรารู้ไงว่ามันเป็นการวางแผนที่เราจะวางให้นุกนิกใช่ป่ะแต่นุกนิกไม่เข้าใจไงเดี๋ยวนุกนิกแบบเครียด
เข้าใจ
แล้วแบบว่าพรุ่งนี้เช้า
นิวตี้เข้าใจป่ะ
เข้าใจวันนี้ happy
วันพรุ่งนี้ดีกว่าลูกเชื่อพี่แอนเชื่อพี่แอนปะเนี่ย
เชื่อแต่ไม่หลับ
มันเป็นพรุ่งนี้
ไม่เป๊ะไงเอาปะมันไม่เป๊ะ
เดี๋ยวจะทะเลาะกันจริงๆแล้ว
พี่แอนได้กระเป๋าสีเหลืองอ่ะ กระเป๋าเดินทางเขาอ่ะ
ไม่อยู่ในห้องเลย